ซื้อสีอะไรดีตอน
ทางเลือกในการทาสีพื้นไม้ระเบียงภายนอก
สวัสดีครับพบกับผมคุณหนุ่มคุณมิกตามเคยในซื้อสีอะไรดีนะครับวันนี้เราจะเปิดหัวด้วยเรื่องพื้นไม้ระเบียงใช้สีอะไรทานี่คุณหมี
สวัสดีครับ ครับ คือ พื้นไม้จริงนะครับ
อืม
ที่ทาตรงระเบียงภายนอกเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนก็หันไปใช้ไม้เทียมแต่ผมว่าก็มีพวกเราหลายคนเนี่ย
อืม
ที่ยังอยากใช้ไม้จริงอยู่
อืม
นะครับแล้วก็การใช้ไม้จริงมันก็มีคุณค่าของเนื้อไม้ต่างๆนานาที่มันสวยที่ทดแทนไม่ได้
อืม อืม
ทีนี้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยที่มันจะทาไม้จริงได้แล้วไม่ลอกล่อนเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่สินค้าทุกตัวมันจะทาได้นะ
ฟังเลยใช่ไหมครับว่าจะทาอะไรแต่ก่อนจะไปฟังนะครับฝากผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานซื้อสีอะไรดีด้วยนะครับ
นะฮะวันนี้จริงๆเราจะตัดช้อยมาให้เหลือ2ทางเลือกเปรียบเทียบกันดูนะครับต้องปูพื้นอย่างนี้ก่อนว่าระเบียงไม้ภายนอกเนี่ยไม้มันจะโดนแดดนะครับโดนฝนจะมีการบิดตัวนะครับหดตัวยืดตัว
อืม อืม อืม
ซึ่ง การจะใช้สีอะไรไปทาเนี่ยมันจะต้องสีมันจะต้องยืดหดตัวตามเนื้อไม้ได้
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าสีมันฟรีมันแข็งเกินไป
อืม
มันก็จะแตกนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสีมันไม่คงทนต่อการเหยียบย่ำแป๊บเดียวมันก็จะละลายหายไปดั้งเดิมเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะมีสินค้าตัวหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเขาเรียกว่า Dexstain นะครับไอตัว
อืม
Dexstain เนี่ยที่ดังๆก็คือ Bayer Dexstain แต่จริงก็มียี่ห้ออื่นด้วยมี
เบเยอร์เอ็กซ์เต
toa Dexstain มี Cuprinol Dexstain
อืม
นะครับซึ่ง Dexstain เนี่ยเป็นสีย้อมพื้นไม้ที่ย้อมให้มันเป็นไม้จริงเหมือนธรรมชาติเนี่ยมีก็ให้เลือกเป็น10เฉดสีนะประมาณนี้ปัญหาของ Dexstain เนี่ยที่ทุกคนไม่ชอบคือมันมีแต่ให้เลือกแต่แบบด้านนะฮะมันก็จะไปถูกใจลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่นิยมความด้านหรือความเป็นธรรมชาติลูกค้าก็จะถูกใจเรื่องความด้านความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็มีกลุ่มอยู่กลุ่มเดียวครึ่งหนึ่งอยากให้มันเงาเงาแวบแวบ
รู้สึกมันทาแล้วมันทาขึ้นมามันต้องเงาขึ้นมา
หรือว่าทาแล้วมันไม่เป็นเสี้ยนไม้เราเดินแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเดินแบบให้มันเรียบไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบางที Dexstain เนี่ยอาจจะไม่ให้ feeling
อืม
นี้มันก็เลยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา
อืม
ในปี 2 ปีนี้นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Bayer Polyurethane 1K Supreme
Outdoor
Outdoor
โอ้โหชื่อยาว
คือไม่รู้เขาจะตั้งชื่ออะไรยาวไปขนาดนี้นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าสินค้าตัวนี้มันจะมาแก้ปัญหาว่าลูกค้าอยากได้เงาเงา
อืม
แล้วทำยังไงตัว Dexstain มันทำไม่ได้นะครับแต่ Dexstain มันก็ดีนะดีแบบด้านๆของเขา
อืม อืม
นะครับแล้วก็ดีในแง่ที่ราคามันไม่แพงมากแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เงาๆในอดีตไม่มีเพราะว่าคุณจะไม่สามารถเอายูรีเทนภายใน หรือ even ยูรีเทนภายนอกในสมัยก่อนมาทาระเบียงโดนแดดตรงๆไม่ได้มันจะ
อืม อืม
crack
อืม
นะครับเบเยอร์เขาก็เลยสร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเราเรียกว่ายูรีเทน 1K Supreme Outdoor
อืม
จริงๆแล้วมันคือ hybrid technology hybrid technology อะไรก็คือผสมระหว่างโพลียูรีเทนและ
อืม
Dexstain
อืม
เอามา blend กันด้วยกาวอะคริลิกรุ่นใหม่
ไฮบริดไฮบริดอ่า
มันเป็นกาวไฮบริดเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะอยู่กึ่งกลางหมายความว่า มันจะให้ตัวได้ยืดตัวได้เมื่อมี
อืม
ฝนตกลงมานะครับก็ยังกันน้ำได้นะครับแล้วก็แดดออกไม้ยืดหด
อืม อืม
มันก็ยังสามารถยืดหดตัวตามได้โดยที่ไม่เขาเรียกนะไม่เกิดปัญหาไอ้นี่แหละมันก็เลยเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะ up ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับ up ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ โดยที่ ผลิตภัณฑ์ Beger Polyurethane Supreme 1K
อืม
Outdoor เนี่ย
อืม
มัน เป็นทางเลือกที่2 ใช้คำนี้เป็นทางเลือกที่2 สำหรับคนที่ชอบ
อืม อืม
ความเงา
อืม
และนอกจากความเงามันยังมีเรื่องความทนนะครับเพราะว่าตระกูล
อืม
เบเยอร์ Dexstain ดั้งเดิมเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปี
อืม
นะครับแต่ถ้าตัว Supreme Outdoor เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 5 ปี
ครับ อืม
นะครับเพราะก็จะเคลมเรตติ้งในการเคลมอายุงานมันจะสูงกว่า
อืมแล้วแถมแห้งเร็วกว่าด้วยครับเพราะถ้าเป็นตัว Dexstain เดิมเนี่ย6-8 ชั่วโมง
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัว เบเยอร์ Polyurethane 1K Supreme Outdoor เนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็ทาประมาณ2เที่ยวก็จบงานละเป็นรองพื้นในตัวด้วยอืม
ครับ เพราะฉะนั้น2ทางเลือกที่เราให้เลือกระหว่าง Dexstain กับตัว Urethane 1K Outdoor Supreme เนี่ยก็ตัดกันง่ายมากเลยคือคุณชอบด้านหรือคุณชอบเงา
ใช่เลยครับ
ถ้าคุณชอบด้านไป Dex ทางสาย Dex นะครับถ้าคุณชอบเงาก็มาทางสาย
อืม
1K Supreme Outdoor เนี่ย
อืม อืม
มันจะตัดกันที่ความชอบ
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ตัวเองชอบอะไรเลือกความทนก็เลือกตัว 1K Supreme Outdoor ตัวใหม่น่าจะทนกว่านะครับ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องเฉดสีเนี่ยตัว Dexstain ก็ทางของ Beyer ก็จะมีให้เลือกแค่ 6 เฉดสีรวมตัวใสแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Polyurethane Supreme 1K เนี่ยก็จะมีเฉดสีให้เลือก 9 เฉดสีรวมตัวใสด้วยแล้วเหมือนกันก็จะมีเฉดสีให้เลือกมากกว่าหน่อย
ครับถ้าเกิดว่ามีคนเคยสงสัยครับว่าในอดีตเนี่ยเบเยอร์มีสินค้าอื่นอีกไหม
อืม
ก็มีนะครับที่เป็นตัวเลือกในการทาพื้นไม้มันมีสินค้าชื่อ
อืม
Beyer Natural Deck
อืม
นะครับกับ Beyer Super Deck ซึ่ง2ตัวนี้เป็นตัวที่ Beyer เขาออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างของ Dexstain
อืม
เช่น Super Deck เนี่ยก็จะทำให้มันเงาขึ้นอย่างเงี้ยครับทนขึ้นแต่ตัว
อืม
Super Deck เนี่ยมันจะถูกพัฒนาในขั้นต่อมาเป็น Beyer Polyurethane 1K Supreme Outdoor ไปแล้วเราก็เลยคิดว่าตัว Super Deck เองเนี่ยมีคนมาทดแทนแล้วเป็นสินค้าที่มีคนมาทดแทนแล้วเราก็ไม่แนะนำมาอีกตัวหนึ่งคือ
อืม
Beyer Natural Deck Beyer Natural Deck เนี่ยเป็น Hybrid Technology ตัวหนึ่งที่เอาสีย้อมไม้มาผสมกับ Teak Oil
อืม
ที่ทำให้งานมันดูธรรมชาติลงไปอีก
อืม
นะครับซึ่งสีมันก็จะดูธรรมชาติมาก
อืม
ฟิล์มแทบจะไม่มีเลยเหมือนมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้เลยนะครับก็จะดูธรรมชาติมากๆ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่นิยมมากเพราะว่าด้วยความคงทนด้วยฟิล์มสีของเขามันอาจจะดูธรรมชาติเกินไป
อืม อืม
ทาแล้ว <laughs> รู้สึกว่าไม่บางทีมันอาจจะไม่เหมือนได้ทาอะไรลงไปอะไรเงี้ยครับเราก็เลยตัด2ตัวเลือกนี้ออกไปจาก
อืม อืม
choice ในที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้เราก็เหลือแค่2
อืม
choice บนคือ Dexstain กับ Polyurethane 1K Supreme Outdoor
อืม
เท่านั้นเอง
แต่ก็ยังมีขายนะ
นี่ แต่ก็ยังมีขายถ้าใครอยากได้ก็
ขายสั่งได้อ่า
เรียกร้องสั่งกันได้นะครับ
อ่าใช่
แล้วคุณหนุ่มถ้าอยากซื้อ2ตัวนี้ซื้อที่ไหน
ไม่ว่าจะ2ตัวนี้หรือว่า2ตัวในอดีตนี่
นี่ฮะ
แล้วก็สามารถมาที่โฮมเพ้นท์ได้ทั้ง16สาขาหรือเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ดังต่อไปนี้นะครับก็สามารถสั่งได้ตลอดนะครับแล้วก็ทุกรายการที่เราเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็สามารถมาซื้อในราคาขายส่งตั้งแต่แกลลอนแรก ได้แล้วก็พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับคุณหมี
ครับผมก็วันนี้ผมกับคุณหนุ่มก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย